คุณผู้ชมคะแหล่งน้ำมันสิริกิติ์ถือได้ว่าเป็นแหล่งน้ำมันบนบกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ แต่นักสำรวจของเราก็ยังคงแสวงหาแหล่งพลังงานอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเกิดโครงการที่ 2 ขึ้นมา ซึ่งโครงการนี้เป็นการสำรวจพัฒนาและผลิตโดยบริษัทของคนไทยอย่างแท้จริง จะเป็นที่ไหนนั้นไปติดตามชมกันค่ะ
โครงการ S1 ถือได้ว่าเป็นการค้นพบแหล่งน้ำมันดิบบนบกครั้งประวัติศาสตร์ที่พลิกโฉมหน้าด้านพลังงานของประเทศ แต่การแสวงหาแหล่งน้ำมันดิบแหล่งใหม่ๆยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง โดยในปี 2536 บริษัทปตท.สผ.ได้เข้าซื้อกิจการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจากบริษัท BP Petroleum Development จำกัดประเทศไทย ซึ่งดำเนินการผลิตน้ำมันดิบครอบคลุมพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีและนครปฐมภายใต้ชื่อโครงการ PTT EP1 ซึ่งมีแหล่งน้ำมันดิบ2แหล่งคือแหล่งอู่ทองและแหล่งกำแพงแสน จากนั้นในปี 2545 ได้ดำเนินการสำรวจแหล่งน้ำมันเพิ่มเติมและค้นพบแหล่งน้ำมันดิบแหล่งใหม่คือแหล่งสังขจายในจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งถือได้ว่าโครงการ PTT EP1 เป็นโครงการแรกที่ดำเนินการสำรวจพัฒนาและผลิตโดยบริษัทของคนไทยอย่างแท้จริงโครงการ PTT EP1 ประกอบด้วยแหล่งน้ำมันดิบ3แห่ง ได้แก่แหล่งกำแพงแสนในตำบลทุ่งลูกนกจังหวัดนครปฐม แหล่งอู่ทองในตำบลสวนแตงจังหวัดสุพรรณบุรี และแหล่งสังขจายในตำบลศาลาขาวจังหวัดสุพรรณบุรีโดยการขนส่งน้ำมันดิบที่ผลิตขึ้นมานั้นจะขนส่งโดยรถบรรทุกน้ำมันไปยังโรงกลั่นในกรุงเทพมหานคร
ปัจจุบันนี้เราได้ตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นร่วมทุนกับบริษัทไทยเชลแล้วก็อะไรเราได้เป็นผู้ประกอบการ
ค่ะ ค่ะ
ของแหล่งบงกชเองได้มานี่เป็นเวลา
ค่ะ
นี่ร่วมกับ20 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
คนของเรามีขีดสมรรถนะตอนนี้สูงพอนะฮะ และอย่างที่เราพบแหล่งใหม่ที่ สุพรรณบุรีก็ด้วยฝีมือของนะฮะปตท.สผ.
ค่ะ ค่ะ
นะในการเพิ่มผลผลิตของแหล่ง S1 จากเมื่อก่อน 20,000 มาเป็น 30,000 นี่
ค่ะ
ก็ได้ฝีมือของ พนักงานปตท.สผ.นะฮะเราไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ครับเราพยายามที่จะเพิ่มผลผลิตแล้วก็ลดไอ้ต้นทุนในการผลิตนะฮะ
ค่ะ
เพื่อที่จะได้ มีเงินที่จะไปลงทุนหาแหล่งใหม่ๆเพิ่มเติม
ค่ะค่ะในฐานะที่อาจารย์เป็นยุคบุกเบิกของปตท.สผ.อาจารย์มองว่าเราต้องค้นหาหรือสรรหาแหล่งพลังงานต่อไปอีกมากน้อยแค่ไหนคะ
คือเรามุ่งมั่นนะฮะเรารู้ว่าปัญหาข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากเราไม่สามารถที่จะ ประกอบกิจการด้านนี้ด้วยตนเองได้เนี่ย โดยการพึ่งพา ต่างประเทศโดยตลอดไปเนี่ย เราก็จะวันหนึ่งเนี่ยพลังงานเราก็จะ ขาดแคลนแน่นอนเพราะว่า ราคาก็จะสูงขึ้นสูงขึ้น
ค่ะ
ซึ่งเราไม่ใช่เจ้าของน้ำมันที่นำเข้ามาเนี่ยเราซื้อเขาเนี่ยเงินเราก็ออกหมด นะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นเจ้าของน้ำมันเองนะในการที่จะ มีรายได้หมุนเวียน ในประเทศนะฮะแล้วก็ในองค์กรในการที่จะไปแสวงหาแหล่ง เพิ่มขึ้นในโลกนี้ครับ
อย่างไรก็ตาม แม้ปตท.สผ.จะยังคงเดินหน้าเพื่อแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ๆเสมอ แต่ยังคงไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้ภายในประเทศ เนื่องจากการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ทำให้ทุกภาคส่วนมีความต้องการใช้พลังงานเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะพลังงานน้ำมัน ซึ่งวัตถุตั้งต้นในการผลิตคือน้ำมันดิบ โดยในแต่ละปีประเทศไทยใช้พลังงานจำนวนมากในทุกภาคส่วนการผลิตซึ่งในปี 2554 มีการใช้พลังงานขั้นต้นในเชิงพาณิชย์ 1.85 ล้านบาร์เรล เทียบเท่ากับปริมาณน้ำมันดิบที่ผลิตได้ต่อวัน ซึ่งร้อยละ 80 ได้มาจากเชื้อเพลิงปิโตรเลียม โดยข้อเท็จจริง ประเทศไทยมีอัตราการผลิตน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติเหลว รวมกันวันละประมาณ 200,000 บาร์เรล คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 0.3 ของอัตราการผลิตทั่วโลกในขณะที่มีความต้องการใช้ 1 ล้านบาร์เรลต่อวัน หรือร้อยละ 1 ของอัตราการผลิตทั่วโลก ทั้งนี้ในปี 2555 ในช่วงครึ่งปีแรก ประเทศไทยผลิตปิโตรเลียมได้เอง โดยคิดเป็นร้อยละ 43 ของความต้องการใช้พลังงานภายในประเทศ แบ่งเป็นน้ำก๊าซธรรมชาติ 3,585 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ก๊าซธรรมชาติเหลว 86,400 บาร์เรลต่อวัน และน้ำมันดิบ 143,600 บาร์เรลต่อวัน โดยส่วนที่เหลือต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ในขณะที่ประเทศไทยก็มีนโยบายในการเร่งขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมเพิ่มมากขึ้น เพื่อลดการพึ่งพาจากต่างประเทศ
แม้เราจะมีแหล่งพลังงานเป็นของตัวเอง แต่เราผลิตได้เพียงแค่ 20% เท่านั้นค่ะ ส่วนอีก 80% ที่เหลือเรายังคงต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ดังนั้นบริษัทปตท.สผ.ยังคงต้องเดินหน้าเพื่อสรรหาแหล่งพลังงานใหม่ๆอยู่เสมอ ทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ